สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบีวันจำเนียนลาภ นักเรียนโรงเรียนมหาราชประชานิมิตร วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านรับชมกิจกรรมตักบาตรพระประจำสัปดาห์ของโรงเรียนมหาราชประชานิมิตรค่ะ
โรงเรียนมหาราชประชานิมิตร จัดกิจกรรมตักบาตรพระประจำสัปดาห์ โดยจัดกันเป็นประจำในทุกวันพุธ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และเป็นการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ทำให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนของโรงเรียนมหาราชประชานิมิตร เกิดการพัฒนาตนเองให้เจริญในคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ มีความสามารถทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญาอย่างสม่ำเสมอ เสริมสร้างค่านิยมที่ถูกต้องดีงาม มีความเอื้ออาทร มีวินัย และมีความรับผิดชอบ โดยให้นักเรียนทุกระดับชั้น ได้หมุนเวียนกันจัดกิจกรรมในการจัดเตรียมสถานที่ นิมนต์พระสงฆ์ประจำวัดวัง ตำบลมหาราช อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นักเรียนเป็นผู้นำสวดมนต์ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว สามารถสร้างภาวะการเป็นผู้นำให้เกิดขึ้นในตัวของนักเรียน สามารถดำรงชีวิตประจำวันในสังคมได้อย่างมีความสุขเพิ่มมากขึ้น